มา
ไปชมทะเลมาตอนยามเช้าสวยงาม
อันนี้ อดีตนางสาวไทยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สวย สวยไปหมด
กูไม่อยากพูดอะไรเสีย
เองฮะ อดีตนางสาวไทย
ตัวถ่ายข้างทางไป
อดีตนางสาวไทย ปีสองสี่เก้าเก้า ใครจำได้ไหม เขาเขาคือใคร
เหนื่อย
หล่อนชื่ออะไร
เหนื่อยใจ
หล่อนชื่ออะไร
มีสุข
มีใครจำได้หรือเปล่า ว่าเขาคือใคร
เดินไปเถอะเหนื่อยแล้ว พอแล้วเดินข้างทางสวยๆ
สวัสดีครับ
ไร้สาระอยู่เลย อะไรอย่างนี้
นี่แหละคือสาระ
น่าเบื่อ
เป็นประวัติของนางสาวไทยอดีตนางสาวไทยในอดีต อ่าเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปทางนี้
โอ้ย
อืม
พามาชมแดดโคตรร้อน